สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กับตอนที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็เป็นตอนสุดท้ายของ สองพันสี่ร้อย นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็มาเริ่มตอนที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เผ่าไซย่า เผ่าไซย่าสีหน้าของหานเซินเปลี่ยนไป ถ้ามันสามารถมีเผ่าพันธุ์ที่สามารถขับยานรบเข้ามาในระบบเทียนเซียนได้แล้วก็ มันต้องเป็นเผ่าไซย่า เมื่อดูจากความทันสมัยของเผ่าไซย่าน่าจะจัดอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ สูงสุดของจักรวาลจีโน่ ส่วนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของพวกเขาถูกจัดอันดับเป็นอันดับที่ หก ของจักรวาล แม้แต่เทคโนโลยีของ Extreme King ก็ยังด้อยกว่าเมื่อเทียบกับเผ่าไซย่า แต่เมื่อหานเซินเห็นสัญลักษณ์เหล็กที่เป็นตัวแทนของเผ่าไซย่าบนตัวยาน เขาก็สามารถบอกได้ทันทีว่ามันเป็นยานของเผ่าไซย่า แต่ถึงเขาไม่ได้เห็นสัญลักษณ์นั่น เขาก็คงรู้อยู่ดี มันมีเพียงแค่เผ่าไซย่าเท่านั้นที่สามารถขับยานรบลำใหญ่เข้ามาในระบบเทียนเซียนได้โดยปราศจากอุปสรรค หานเซินลังเล และคำนึงว่าควรจะขับวานขาวไปทางอื่นดีไหม ยานรบของเผ่าไซย่ายิงลำแสงออกมา แต่โชคดีที่มันไม่ได้โจมตีวานขาว แสงนั้นมาหยุดอยู่ตรงหน้าพวกเขา และมันก็แสดงภาพของสิ่งมีชีวิตในชุดเกราะ มันเป็นภาพโฮโลแกรมที่ถูกส่งมาจากระยะไกล หานเซินที่รัก ข้าคือองค์ชายอัลเบิร์ตจากเผ่าไซย่า กษัตริย์ของเราได้ส่งข้ามาเชิญเจ้าในฐานะแขกคนพิเศษของเผ่าไซย่า สิ่งมีชีวิตในชุดเกราะพูด และโค้งคำนับหานเซิน เขาดูสง่างามเป็นอย่างมาก ขอบคุณสำหรับคำเชิญ แต่ข้าต้องปฏิเสธ ตอนนี้ข้ากำลังยุ่ง และไม่มีเวลาไปเยือนเผ่าของเจ้าได้ หานเซินพูดจากภายในวานขาว องค์ชายอัลเบิร์ตพูด โปรดอย่าได้กังวล พวกเราไม่ได้มีจุดประสงค์ร้ายอะไร พวกเราแค่ขอให้เจ้าช่วยอวยพรให้กับองค์ชายของพวกเราเท่านั้นถ้ามันมีอะไรที่เจ้าต้องการ ได้โปรดบอกพวกเรามา บางทีพวกเราอาจจะตกลงราคาสำหรับความช่วยเหลือได้ ข้ากลัวว่าพวกเจ้าจะเข้าใจผิด ข้ามอบพรให้กับพวกเจ้าได้ แต่การเปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นยอดฝีมือระดับเทพเจ้านั้น เป็นงานที่เป็นไปไม่ได้ หานเซินพูด องค์ชายอัลเบิร์ตหัวเราะ พวกเรารู้ในเรื่องนั้น อย่าได้กังวล พวกเราจะไม่บังคับให้เจ้าทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ กษัตริย์ของพวกเราเพียงแค่ต้องการให้เจ้าช่วยอวยพรให้กับองค์ชายของพวกเรา ความก้าวหน้าของเขาคือทั้งหมดที่พวกเราคาดหวัง พวกเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากไปกว่านั้น ข้าเข้าใจแล้ว แต่ข้ากำลังยุ่งจริงๆ ในตอนนี้ข้าไปเยือนเผ่าของพวกเจ้าไม่ได้ หานเซินไม่เชื่อในสิ่งที่องค์ชายอัลเบิร์ตกำลังบอก ถ้านั่นคือสิ่งที่เจ้าต้องการจริงๆ พวกเราก็จะไม่บังคับเจ้า แต่ถ้าเจ้ามีเวลาว่างเมื่อไหร่ ได้โปรดหาเวลามาเยือนเผ่าไซย่า ถ้าเจ้าอวยพรให้กับองค์ชายของพวกเรา พวกเราจะเป็นหนี้เจ้าเป็นอย่างมาก องค์ชายอาเบิร์ตพูดต่อ เจ้ากำลังถูกตามล่าโดยเอ็กตีมคิง ข้ากลัวว่าหนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอันตราย ข้าจะช่วยเคลียร์เส้นทางเพื่อที่เจ้าจะออกไปจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัย หลังจากนั้นยานรบขนาดยักษ์ที่ดูเหมือนกับดวงดาวก็หันกลับมากลับไปและมุ่งหน้าไป หานเซินลังเลอยู่ชั่วครู่ แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจขับวานขาวตามหลังยานรบไป ถ้าองค์ชายอัลเบิร์ตมีแผนที่จะบังคับให้เขาไปที่เผ่าไซยา แบบนั้นหานเซินก็ไม่มีทางเลือกมากนัก ด้วยเหตุนั้นหานเซินจึงไล่ตามไปดูว่า จริงๆแล้วพวกเขาต้องการอะไร น่าประหลาดใจที่เผ่าไซยาแค่พาพวกหานเซินออกไปจากระบบเทียนเซียนจริงๆ เนื่องจากยานรบของเผ่าพันธุ์ธรรมดาไม่สามารถเข้าไปในระบบเทียนเซียนได้ เผ่าไซยาจึงมีความได้เปรียบในการทำสิ่งที่เผ่าพันธุ์อื่นทำไม่ได้ พวกเขารู้จักที่แห่งนี้ดีกว่าเผ่าพันธุ์อื่น แถมด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า พวกเขาสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็นได้หลายอย่าง ภายในหนึ่งเดือน หานเซินก็ออกจากระบบเทียนเซียน ภายใต้การปกป้องจากยานรบของเผ่าไซย่า หานเซินที่รัก ข้าหวังว่าสักวันหนึ่งเจ้าจะไปเยือนเผ่าไซย่าของพวกเรา องค์ชายอัลเบิร์ตพูด หลังจากนั้นยานรบยักษ์ก็เคลื่อนจากไป เขาไม่ได้พยายามจับตัวหานเซิน เผ่าไซย่าน่าสนใจจริง หานเซินมองดูยานรบเผ่าไซย่าที่หายไปในอวกาศด้วยความประหลาดใจ กัปตันสุดยอดไปเลย แม้แต่องค์ชายอัลเบิร์ตที่เป็นหนึ่งในยอดฝีมือระดับเทพเจ้าของเผ่าไซย่ายังมีมารยาทกับกัปตัน กัปตันมีชื่อเสียงเกรียงไกร พวกเรารู้สึกโชคดีที่ได้ติดตามกัปตันและกัปตันน้อย เหล่าโจรสลัดพูดประจบเหมือนอย่างทุกที แต่พวกเขารู้สึกตกใจจริงๆ หานเซินฆ่าองค์ชายของเอ็กตีมคิงและทำให้เผ่าเอ็กตีมคิงต้องการตัวเขา แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังถูกปฏิบัติอย่างมีมารยาทโดยเผ่าพันธุ์อื่น ชื่อเสียงของเขาดูเหมือนจะอยู่เหนือเหตุผล หานเซินรู้ว่าที่องค์ชายอัลเบิร์ตและเผ่าไซย่าปฏิบัติกับเขาเป็นอย่างดีนั้น เพราะความสามารถในการอวยพรของเขา แต่หานเซินซาบซึ้งใจในสิ่งที่พวกเขาทำ ถ้ามีโอกาสฉันจะไปเยือนเผ่าไซย่า แต่มันจะเป็นการไปเยือนที่ราคาสูงสำหรับพวกเขา หานเซินคิดกับตัวเอง หานเซินไม่สามารถรอช้า และให้เป่าเอ๋อรีบขับวานขาวผ่านเข้าไปในระบบจักรวาลเคออส เขาต้องการจะทิ้งระยะห่างให้ได้มากที่สุด เนื่องจากเผ่าไซย่านำทางให้กับพวกเขา หานเซินจึงออกมาจากระบบเทียนเซียนได้เร็วกว่าที่คาดคิดเอาไว้ ทุกคนกำลังติดตามล่าตัวเขา คงจะคิดว่าเขายังคงอยู่ในระบบเทียนเซียน ด้วยเหตุนั้นเขาจึงใช้โอกาสเดินทางต่อไปยังระบบจักรวาลเคออส การเดินทางไปจากเมืองดูกอตไปยังปราสาทนภา ไม่ใช่การเดินทางที่ยาวนานเท่าไหร่นัก แต่ทว่าการเดินทางเป็นเส้นตรงนั้นเป็นอะไรที่อันตรายเกินไป ด้วยเหตุนั้นเขาจึงใช้เส้นทางอ้อม เห็นได้ชัดว่าเส้นทางที่เขาเลือกไม่ได้ราบรื่นอย่างที่หวังเอาไว้ และระบบเทียนเซียนที่ถูกลือชื่อว่า เป็นอะไรที่ปลอดภัยมากกว่าระบบจักรวาลเคออส ก็มีหน่วยอัศวินของ Extreme King ประจำการอยู่ที่นั่น ดังนั้นการเดินทางผ่านที่นั่นจะเป็นอะไรที่ยากลำบาก ในตอนที่หานเซินเข้าไปในระบบจักรวาลเคออส เขาคิดว่าทาง Extreme King จะยังไม่รู้ว่าเขาออกจากระบบเทียนเซียนเรียบร้อยแล้ว ด้วยเหตุนั้นเขาจึงคิดจะใช้ประโยชน์จากความล่าช้าของข้อมูล หานเซินเลือกใช้เส้นทางที่เขา หานเซินเลือกใช้เส้นทางที่พาเขาลึกเข้าไปในดินแดนนั้น แต่หลังจากที่เดินทางไปได้ไม่นาน มันก็มีใครบางคนยืนอยู่ในอวกาศขวางทางเส้นทางเดินของหานเซิน ไปอูฉาง ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ถ้าเขาไม่อยู่ที่นี่ นั่นหมายความว่าทหารของ Extreme King ก็คงจะอยู่ที่นี่เช่นเดียวกัน หานเซินแปลกใจ หานเซินออกมาเดี๋ยวนี้ ไม่จำเป็นต้องกลัว ข้ามาที่นี่เพียงคนเดียว ในตอนนี้ข้าจะสู้กับเจ้า ไปอูฉาง ส่งเสียงเรียกจากด้านนอกของวานขาว หลังจากที่คิดอยู่ชั่วครู่ หานเซินก็บินออกไปจากวานขาว เมื่อเขาเข้าไปใกล้กับอูฉาง เขาก็ถามขึ้นมา เจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้าอยู่ที่ไหน หานเซินไม่เกรงกลัวไปอูฉาง แต่เขาคิดว่าการพบกันระหว่างพวกเขาเป็นอะไรที่ประหลาด เขาไม่รู้ว่าไปอูฉางมาดักรอเขาอยู่ที่นี่ได้ยังไง มันดูเป็นเรื่องบังเอิญเกินไป ข้าขอแค่ ข้าขอให้ราชครูกูเหยียนช่วยคำนวณเส้นทางของเจ้าให้กับข้า ข้าบอกให้ เขาบอกให้ข้ามารอเจ้าอยู่ที่นี่ ซึ่งเขาก็พูดถูกต้อง เจ้ามาที่นี่จริงๆ ไปอูฉางพูด เมื่อได้ยินแบบนั้น หานเซินก็รู้สึกตกตะลึง เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ใครบางคนจะคาดเดาได้ว่า เขาจะมาปรากฏตัวในที่แห่งนี้ และไม่เพียงแค่นั้น เขายังบอกให้ไปอูฉางมาดักรอถูกอีก นั่นเป็นอะไรที่น่ากลัวเกินไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับตอนที่ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ต่อไปผมก็จะได้ไปปั่นตอนที่ สองพันห้าร้อย ขึ้นไปต่อนะครับ แล้วก็ไปปั่นเรื่องอื่นๆด้วย เพราะว่าเหมือนจะทิ้งเรื่องอื่นๆมานานแล้ว ก็อาจจะต้องแบ่งช่วงกัน แต่ว่าตัวนี้ผมก็จะพยายามปั่นให้ถึง สองพันหกร้อย เร็วๆนะครับ ส่วนที่ว่าหายไปหรือว่าไม่ได้ลงนานๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมเป็นช่วงต้นปี ผมก็ต้องปั่นโปรเจกต์บางอย่างที่ผมทำค้างแล้วก็ยังทำไม่เสร็จด้วยนะครับ ซึ่งงานของผมก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะผมเป็นสายงานด้าน ไอทีนะครับ ก็ต้องมีภาระในส่วนของการเขียนโปรแกรมหรือว่าอะไรอย่างอื่นเพิ่มด้วยนะครับ แต่ยังไงก็จะไม่ทิ้งงานตัวนี้นะครับ ก็ยังไงก็จะมาทำต่อเรื่อยๆ ตราบเท่าที่มีเวลาว่างเลิกมานะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่อยู่กับผมแล้วก็รับชมรับฟังกันมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ผมก็จะทำไปเรื่อยๆ ไม่ว่าคนดูจะมีดูเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่มีคนดู จะมีเพียงแค่คนดูแค่หนึ่งคนหรือสองคน ผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ขอแค่มีคนดู แล้วก็มีคนกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ ยังไงผมก็ทำต่อไปแน่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ